ญาติเปิดประตูห้องเข้ามาหลังจากกลับมาจากข้างนอก เขาถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือแต่กางเกงบ็อกเซอร์ แล้วก็ลงไปนอนบนเตียงที่มีไลท์นอนหลับอยู่ ไลท์ตอนนี้นอนหลับอยู่ในเสื้อเชิ้ตสีขาวของญาติ เนื่องจากตอนที่ญาติออกไปข้างนอก ญาติได้สั่งแม่บ้านให้เข้ามาเช็ดตัวและเปลี่ยนชุดให้กับไลท์เพื่อที่ไลท์จะสามารถนอนได้สบายตัวขึ้น เวลาผ่านไปจนถึงเย็น ไลท์ลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบใบหน้าของญาติที่นอนหลับอยู่ข้างๆ ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่แขนของไลท์พาดไปกอดญาติทั้งๆที่หลับอยู่อย่างนั้น ส่วนแขนของญาติเองก็ได้โอบไลท์ไว้เช่นกัน ไลท์มองหน้าญาติที่หลับอยู่ด้วยสายตาเคลิบเคลิ้ม ก่อนที่สักพักเธอจะเริ่มนึกได้ว่าตัวเองไม่ควรอยู่ที่นี่ ไลท์จึงค่อยๆผละตัวออก เพื่อที่จะลุกขึ้น แต่ยังไม่ทันได้ผละออก แขนของญาติก็รัดตัวไลท์เข้ามากอดไว้แน่นขึ้น ญาติค่อยๆลืมตาแล้วก็เอี้ยวตัวหันมาหาไลท์เขาจูบที่หน้าผากของไลท์เบาๆหลายครั้ง จากนั้นริมฝีปากของญาติก็เลื่อนลงมาที่เปลือกตาของไลท์ไออุ่นจากริมฝีปากของญาติสัมผัสที่แก้มของไลท์เบาๆ จากนั้นก็เลื่อนไปที่ปลายจมูก ไลท์หลับตาพริม หัวใจเต้นแรงตึกตักตึกตักตัวแข็งทื่อ ญาติพลิกตัวขึ้นมาคร่อมบนตัวไลท์แล้วเขาก็ประเคนจุมพิตให้กับเธอ ทั้งคู่กอดกันเกลียวราวกับงูเขียวเกี้ยวกันอยู่บนเตียงของญาติ มือของญาติลูบไล้ไปทั่วตัวของเธอ ก่อนที่มือของเขามาหยุดอยู่ที่กระดุมเสื้อของไลท์ก่อนที่จะได้ถอดมันออก ไลท์รีบจับมือญาติไว้ แล้วเธอก็ผลักตัวเขาออก พร้อมกับขยับตัวเองลุกขึ้นนั่ง
ไม่ได้
ญาติมองไลท์อย่างไม่เข้าใจ